ทำไมวีวีต้องผิวสีนี้พวกเรามีคำตอบ สวัสดีครับเจอพวกเรา Movie Empire ผมบอลนะครับ
ต้นนะครับ
และวันนี้เราอยู่กับรายการพิเศษ
อ่ะ
คือช่วงนี้มีประเด็นถกเถียงกันเป็นแบบร้อนแรงมาก แม้แต่ในช่องเราเองก็มีนะผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยบอกให้ มันเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากระหว่างสีผิวของวีวีที่เพิ่งออกมาใน
อืม
One Piece Live Action ความจริงประเด็นนี้มันมีมานานแล้วแต่ตัวอย่างใหม่มันเพิ่งปล่อยมาอีกรอบ
อ่ะมันเห็นชัดเจนขึ้น
ก็มีอีกรอบ <laughs> ก็มีอีกรอบแต่คลิปนี้พิเศษกว่านั้นคือหลังจากที่เถียงกันมาหรือว่าอ่านความเห็นชาวเน็ตมาเยอะแยะผมได้ไปหาข้อสรุปมาให้แล้วและให้ดูจบภายในคลิปเดียวเลยตั้งแต่คำถามที่ว่าตัวละครนี้ควรมีผิวสีอะไรผิวสีนี้เหมาะกับตัวละครจริงๆไหมเหตุผลเบื้องหลังการเลือกทั้งหมดหรือว่า
อืม
woke หรือเปล่า
อืม
ผมสรุปมาให้เรียบร้อยแล้วดูจบได้ในคลิปเดียวเลยครับผมมาก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยจะได้มีเพื่อนมาดูหนังด้วยกันนะอ่ะก่อนที่จะไปเข้าเรื่องกันคุณต้นขอถามความเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์นี้ของคุณต้นยังไงบ้างก่อนรูปแบบสถานการณ์ตอนนี้คุณต้นคิดว่าเห็นว่ายังไงบ้าง
เข้าใจทั้งสองฝั่งเลยทั้งฝั่งที่ชอบและไม่ชอบคือบางทีมันมันเหมือนมันเปลี่ยนลุคเกินไปอะคือสำหรับผมอะผมไม่ติดอะไรอยู่แล้วเพราะว่ารู้สึกว่าโอเคนักแสดงก็เรียกว่าหน้าตาดีเลยแค่ถ้าติดจริงๆมันติดผมเนี่ยแหละ <laughs> เรื่องผมเนี่ยคือรู้สึกว่าทีม makeup มันจะแกงแกงตัวนักแสดงไปหน่อยแค่นั้นสำหรับผม
สำหรับพี่พี่มองว่าเรื่องภาพจำเนี่ยเป็นปัญหามากๆนะ
อืม อ่าใช่ใช่
อ่าเป็นปัญหามากซึ่งเข้าใจได้บอกเลยว่าผมเข้าใจคุณ
อืม
เหตุการณ์แบบนี้มีมาเยอะแล้วแต่วันนี้ก็อยากจะมาแถลงไขเพิ่มเติมส่วนเรื่องผมเนี่ยกูขัดใจเหมือนกันกูรู้สึกว่ามันไม่เหมาะ
ใช่โดนโดนแกงมาก
มันไม่เหมาะ มันไม่เหมาะจริงๆมาเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่าก่อนอื่นเลยต้องเท้าความแบบนำสืบครับผมตัวละครนี้จะต้องมีสีผิวอะไรและเชื้อชาติอะไร
อืม
นี่คือการนำสืบแรกของเราจากที่มีการกล่าวหลายครั้งต่อหลายครั้งนะจากข้อมูลเลยนะอาณาจักร Alabasta เนี่ยมีการอ้างอิงมาจากอียิปต์โบราณ
อืม
แน่นอนอันนี้คือหามาแล้วเป๊ะๆจากทั้งบทสัมภาษณ์จากทั้งหนังสือนู่นนี่นั่นคือยืนยันได้เลยว่ามาจากอียิปต์โบราณแน่นอน
อ่ะ
อ่าทั้งพีระมิด
อืม
และก็มีสถาปัตยกรรมแบบของศาสนาอิสลามพ่วงเข้ามาด้วย
อ่ะ
และยังมี reference อีกนะอย่างตัวละครองครักษ์ของราชวงศ์อย่างชาก้าและเพล
อืม
ก็มีพลังผลปีศาจเป็นสัตว์แบบสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของอียิปต์อะแบบเป็นหมาและก็เป็นเหยี่ยว
อืม
เป็นแรงบันดาลใจมาจากของเออก็อย่างว่าแหละเทพโบราณถูกไหมยังไม่พอยังมีอีกราชวงศ์เนเฟอร์เทรีเนี่ยของวีวีและครอปบ้าเนี่ยมาจากภาษาอียิปต์โบราณ
อืม
และมีคำแปลว่าแบบผู้เลอโฉมด้วยซ้ำหรือว่าเป็นคำเรียกของราชินีของอียิปต์สมัยก่อนเลยด้วยซ้ำคือพูดง่ายๆว่า reference มาจากอียิปต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาณาจักรอาราบาสตา
อ่ะ
และอินเดียเข้ามายังไง อินเดียเนี่ยมันมีการอ้างอิงถึงแค่สถาปัตยกรรมหรือสถานที่เฉยๆอย่างเมืองหลวงของ Alabasta อย่างอารูบานาอารูบานานี่เป็นเมืองหลวงของ Alabasta ที่อ้างอิงมาจากนครจอร์ปุไม่กูไม่รู้ว่าอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะ
อืม
จอร์ปุ ของประเทศอินเดียถ้าอ่านออกผิดขออภัยด้วยนะครับผมซึ่งก็อ่ะขึ้นรูปไว้เลยเห็นกันชัดๆว่าเหมือนหรือแม้แต่ตัวพระราชวังเองก็อิงมาจากแบบทัชมาฮาลของอินเดีย
อ่ะ
เอออะไรพวกนี้เลยซึ่งมันใกล้เคียงมากๆเขาก็เลยสรุปตีรวมเลยกันว่าสถาปัตยกรรมมาจาก อียิปต์และอินเดีย
อืมผสมกัน
แต่ ใช่แต่โดยพื้นฐานแล้ว คืออียิปต์เป็นหลัก
อ่ะเหมือนอันนี้ป่ะเป็นสถาปัตย์ของอินเดียแต่ว่าอารยธรรมเป็นของอียิปต์
อ่ามีทรงประมาณนั้นมีทรงประมาณนั้นแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสถาปัตยกรรมทุกอย่างเป็นของอินเดียหมดนะ
อืม
มันก็มีบางส่วนเป็นของอียิปต์ไงพีระมิดก็มีมึงก็เห็นอยู่
อ่ะ อืม
พีระมิดไม่ใช่ของอินเดียนี่
อ่ะ
เออแต่ก็นั่นแหละสรุปเลยในการนำสืบครั้งนี้อาณาจักร Alabasta คืออียิปต์แน่นอน
อืม
จากข้อมูลทั้งหมดซึ่งมีอินเดียเป็นส่วนร่วมด้วยในบางสถานที่สำคัญสำคัญเท่านั้นเอง อ่ะทีนี้มึงสรุปได้หรือยังว่าวีวีต้องคนเป็นคนประเทศไหน
ก็ถ้าเอาให้ตรงเลสที่สุดก็น่าจะต้องเป็นอียิปต์อ่ะ
อ่ะก็ต้องเป็นอียิปต์อันนี้พี่ก็เห็นด้วย มาที่การนำสืบอันต่อไป คราวนี้พอมึงรู้ว่าวีวีควรเป็นคนอียิปต์แล้วสิ่งต่อไปที่มึงจะต้องพูดถึงคืออะไรต้น
อ่ะสีผิวอ่ะ
ถูกต้องสีผิวของคนอียิปต์นั่นเอง
อ่ะ
สีผิวของคนอียิปต์เนี่ยไปหาข้อมูลมาแล้วแล้วไปดูมาแล้วเอาความจริงกูมีเพื่อนอียิปต์ด้วยมีหมดเลยนะ
อืม
เออแต่กูแปลกใจมากเลยทำไมเพื่อนกูคนอียิปต์ผู้ชายหลายคนแม่งขาวเหี้ยผู้หญิงแม่งเข้มเชียว
อืม อ่ะ
แต่ก็นั่นแหละเขาบอกว่าสีผิวของคนอียิปต์เนี่ยมีหลายเฉดมากมี range ที่กว้างมากตั้งแต่ขาวไล่ไปจนถึงน้ำตาลเข้ม
อืม
ตรงนี้นะครับไม่ใช่ดำ บอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่ดำ คือผิวดำที่หลายคนเรียกกันอ่ะเออนั้นเขาเอาไว้เรียกคนดำหรือแอฟริกันแต่ว่าความจริงแล้วคนอียิปต์เนี่ยมันออกไปใกล้เคียงกับพวกอินเดียที่เรียกว่าผิวน้ำตาล
อืม
อาจจะมีเข้มอ่อนอะไรก็แล้วแต่บ้านเราก็มีผิวน้ำตาลเยอะแยะนะ
ใช่ใช่
ผิวสีน้ำผึ้งอะไรพวกเนี้ยบ้านเราก็มีเยอะแยะเหมือนกันยกตัวอย่างนักแสดงอียิปต์แท้ๆนะมันก็มีอยู่หลายคนเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นให้โอ้โหหลายคนก็มีสีผิวไล่มาเลยตั้งแต่อ่อนไปจนถึงเข้ม
อืม
ซึ่งก็ไม่แปลกใจเลยที่ตัวอย่างนักแสดงอย่างคุณชาริตราเนี่ยที่ได้รับบทเป็นวีวีเนี่ยซึ่งมีผิวเข้ม และอยู่ใน range เดียวกับของที่มีในอียิปต์ด้วย
อืม
คือพูดง่ายๆว่าคนอียิปต์มีผิวแบบนี้ไหมตอบเลยว่ามี
อ่ะ
มีแน่นอนมี และยังไม่พอยังมองว่าตัวนักแสดงคนนี้เนี่ยสีผิวของเขาอยู่ในน้ำตาลระดับที่ไม่ได้เข้มนะ
อืม
อันนี้คืออยู่ระดับกลาง
อ่ะ
หลายคนอาจจะคิดว่าเอ้ยนี่ดำแล้วนี่เข้มแล้วไม่ใช่ มีเข้มกว่านี้เยอะอันนี้ถือว่าออกโทนสว่างเสียด้วยซ้ำ อ่ะแล้วมันก็เลยต้องมาพูดต่อว่าเฮ้ยแล้วทำไมคนถึงคิดว่าวีวีมีผิวขาวกันล่ะ อาจารย์โอดะคิดยังไง อันนี้คุณต้นคิดว่ายังไงบ้าง
ก็ อันนี้เหมือนเคยได้ยินว่าเหมือนเป็นความผิดของแอนิเมชันหรือไงเนี่ยแหละมั้ง
ถูกต้องครับ
เออ
ก็ไอ้ค่ายแอนิเมชันนี่แหละ ที่เป็นคนลงสีวีวีให้เป็นผิวขาว ซึ่งไม่ได้แปลกอะไรนะ เพราะบอกเลยว่าค่ายนี้หรือว่าแอนิเมชันญี่ปุ่นหลายๆค่ายก็เลือกที่จะลงสีให้ตัวละครเป็นผิวขาวอยู่แล้ว
อืม อ่ะ
เอาง่าย ถ้าเป็นตัวละครต่างชาติหรือเผ่าพันธุ์ไม่ชัดเจนอะ
อืม
แม่งลงขาวหมด
ใช่
นอกจากนะ สาวเกลประเทศแม่งอะที่แม่งไม่
โอ้โหอันนี้มันเน้นเหลือเกิน
นอกนั้นแม่งขาวหมดเผลอๆคนดำบางคนแม่งยังลงขาวเลยแต่คือสาวเกลแม่งไม่เคยพลาดเลย
เออ อืม อ่ะ
สาวเกลแม่งไม่เคยพลาดเลย แต่ก็นั่นแหละมันเป็นความผิดของแอนิเมชันเพราะว่าตามหลักแล้วเนี่ยถ้าลองไปดูดีๆนะ มีหลายครั้งเลยที่ในหนังสือการ์ตูนหรือมังงะ วีวีเนี่ยภาพหน้าปกเอยภาพคั่นเอยหรืออะไรหลายๆฉากที่เป็น art ออกมาจากอาจารย์โอดานะวีวีจะถูกลงสีให้มีสีผิวที่เข้มกว่า
อืม
ของนามิหรือนิโคโรบินอย่างชัดเจน
อ่ะ
พูดง่ายๆคือออกสีน้ำตาลนั่นเอง อันนี้คือเห็นได้หลายต่อหลายครั้งเลยว่าออกสีน้ำตาล แต่จะอ่อนนะกูขอย้ำว่า
อ่ะ น้ำตาลเฉดอ่อน
จะเป็นเฉดอ่อน พูดง่ายคือแน่ๆ อาจารย์โอดะเนี่ยน่าจะต้องการที่ให้วีวีมีผิวสีน้ำตาล ไม่ใช่ขาวอย่างแน่นอน แต่เฉดไหน แล้วแต่สารที่เข้าใจนะครับ เออ
อ่ะ
เฉดไหนแล้วแต่มึง
อืม
อันนี้กูไม่เกี่ยว แต่ว่า ไม่ใช่ขาวแน่นอน สรุปเลยการนำสืบคำนี้นะครับวีวีที่มีภาพจำเป็นขาวจั๊ว ดังเหยือกกล้วยมาจากอนิเมะเป็นผลพลอยได้จากอนิเมะเท่านั้นเอง
อืม
ข้อมูลหลายๆแหล่งข่าวบ่งชี้ว่าอาจารย์โอดะอยากให้วีวีผิวสีน้ำตาล หรืออย่างน้อยก็คือเป็นน้ำผึ้ง
อืม
อ่าไม่ใช่ขาวแบบยุโรป แต่ว่าเฉดไหนก็ไม่มีใครบอกได้ นะครับ ต่อไปจะเป็นเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังการเลือกทั้งหมดแล้ว อันนี้คือไคลแม็กซ์
อ่ะ
แต่ก่อนอื่นเลยแวะชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่นะครับพิว อย่าปล่อยให้เจ้านายตัวน้อยต้องรอ เติมความสุขให้เจ้านายของคุณด้วย ขนมแมวเลียทิงเกอร์เบล หอมอร่อยรสชาติกลมกล่อม โซเดียมต่ำ ไม่ติดเค็ม ทำจากวัตถุดิบมีคุณภาพ human grade มีเลขทะเบียนอาหารสัตว์ ปลอดภัยสำหรับเจ้านายตัวน้อยของคุณแน่นอน ที่สำคัญราคาน่ารักสบายกระเป๋าด้วยนะ อย่าลืมเติมความสุขให้คุณท่านกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด S I N S M O V I E หรือ Sins Movie ใช้ได้ใน Shopee เลยนะครับ ใช้โค้ดด้วยนะครับ เขาจะได้รู้ว่าช่องเราอะเจ๋ง เรียบร้อย โดนไปหนึ่งกลุ่ม ขัดอารมณ์ไปหนึ่งที แต่ไม่เป็นไร กลับมา การนำสืบครั้งต่อไปคือการเหตุผลเบื้องหลังการคัดเลือกทั้งหมด อันนี้ผมพยายามไปหาข้อมูลมาเชิงลึกมาเพิ่มเติมเลย คือต้องเกริ่นก่อนว่าคุณ ชาริตรา อ่านว่าชาริตราป่ะวะ
อ่ะชาลิตาก็ได้อ่ะ
น้องชาริตาเรียกโคตรคนไทยเลย
อืม
แต่ว่าอินเดียกับไทยมันก็มีการออกเสียงใกล้ๆกันอยู่แล้ว
มันหยิบยืมคำกันมาใช้อยู่แล้ว
เป็นคนอังกฤษนะ แต่เชื้อสายอินเดียแท้ๆจ้ะ
อืม
เออ คือพ่อแม่เป็นคนอินเดียทั้งคู่ โดยที่โด่งดังมาจากซีรีส์เรื่อง Bridgerton เอาจริง คือจากซีรีส์จะได้เห็นเขามีมาดเจ้าหญิงนะ
โอ้มาดมาดได้เลย
คือพูดว่ามาดเจ้าหญิงนี่ผ่านเลย และนี่อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุหนึ่งเลยนะที่เขาได้รับเลือกเป็นวีวี
ผ่าน อืม
ยังไม่พอผลงานที่โด่งดังอย่าง Bridgerton เนี่ยทำให้เขาได้รู้จักกับทีมงานด้วย คือทีมงานที่ cast เอ่อ One Piece เนี่ย
อืม
ก็เป็นทีมงานเดียวกับที่ cast Bridgerton เหมือนกัน
อ่ะใช่แล้วก็มันเหมือนมีหลายคนด้วยว่าที่มาเล่นวันพีซเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็เคยเล่นทำเหมือนมีผลงานกับ
คือ
Netflix มาก่อน
ก็ไม่แปลกก็เพราะว่าทีมงานเขาอย่างที่เราให้ข้อมูลไว้ในคลิปที่แล้วเนาะเออที่ว่าตัวทีมงานเขาเป็น
อ่ะ
cast ทั้ง Wednesday มาก่อน cast ทั้ง Stranger Things Bridgerton มาก่อนทำให้ Netflix มาเยอะมาก ก็ไม่แปลกใจอะไรที่เขาจะยังมีปฏิสัมพันธ์กันแล้วก็ได้งานกันต่อๆมานะอ่ะต่อมาก็คือ การเลือกวีวีเนี่ยสำคัญยังไง
อืม
การเลือกวีวีเนี่ยสำคัญอย่างมาก เขาเรียกว่าสำคัญอย่างมากต่อ arc นี้เลย ไม่ใช่เพราะว่าเธอเป็นตัวเอก แต่เธอเป็นตัวกำหนดชาติพันธุ์
อ่ะ
ของทั้งอาณาจักร Alabasta ต่างหาก ตัวละครอื่นๆอย่างคิงครอบบ้า อิกาลิม ชาก้า เพลเนี่ย หรือแม้แต่คนอื่นในอาณาจักรอะชาติพันธุ์ของเขาจะถูกกำหนดตามวีวีเว้ย
อ่ะ
สีผิวจะถูกกำหนดตามวีวี
อืมเพราะเขาชาติเดียวกันอ่ะ
ก็ชาติเดียวกันถูกต้อง การเลือกสีผิวครั้งนี้สำคัญมาก เพราะมันอาจจะส่งผลต่อหลายตัวละครมากๆ รวมถึงตัวประกอบด้วยถูกปะ
อืม
และกูจะบอกว่าจากข้อมูลที่หามานะ ชนชาติตะวันออกกลางเนี่ยมีจำนวนน้อยมากๆ และหาได้ยากมาก มีเพียงประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
เท่านั้นในวงการฮอลลีวูด คือกล้าพูดได้เลยว่า คือถ้าสมมติมึงเปลี่ยน cast มาเป็นตะวันออกกลางหมดแล้วทุกคนมึงหามาเป็นตะวันออกกลางทั้งหมดเลยนะ
อ่ะ
ลำบากอยู่เหมือนกัน
ใช่เพราะส่วนใหญ่นักแสดงพวกเนี้ยเหมือนเขาจะเล่นอยู่แค่ในประเทศน้อยที่จะออกมาเล่นแบบต่างประเทศ
อืมตัวเลือกไม่เยอะ ตัวเลือกน้อยมาก กูยิ่งหามา กูยิ่งเห็นว่าแบบเขาออกมาเล่นน้อยอย่างหนึ่งแล้ว ก็อย่างที่รู้กันว่าชนชาติตะวันออกกลางมีความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ดีขนาดนั้นกับอเมริกา
ใช่
หนึ่งและ และสองประเทศหลายๆประเทศเป็นประเทศปิดนะ
อืม
มีวัฒนธรรมศาสนาอิสลามที่ค่อนข้างแตกต่างอ่ะเอาง่ายๆเพื่อนกูเป็นคนซาอุแม่งจะออกมานอกประเทศแม่งโดนจับเข้าคอร์สให้รู้ว่าโลกข้างนอกแม่งเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห
มึงคิดดูอย่างนั้นอ่ะเออแต่ก็นั่นแหละคือมันจะมีความที่แตกต่างกับข้างนอกเขาก็เลยหลายๆทีเขาเลยเป็นนักแสดงอยู่ภายในประเทศของเขาซะมากกว่าก็ไม่แปลกใจที่จะมีน้อยแต่ว่าเอ้ยแต่เอาจริงๆคือหลังๆก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ
อืม เยอะเริ่มก็มีขึ้น
เยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะเออ แต่ก็อย่างว่าแหละการตัดสินใจเนี่ยมันต้อง based on ตัวละครอื่นๆด้วยความจริงเพราะสมมุติว่าไอ้ต้นมึงมองแล้วเอ้ยวีวีคนนี้แม่งเหมาะว่ะ
อืม
แต่พอมึงไปดูตัวละครโดยรอบแล้ว
ลำบาก
หาไม่ได้ว่ะ
อืม
ไอ้เหี้ยตัวละครคอบบ้าก็ไม่เหมาะอิงการิมก็ไม่ได้หาลำบากว่ะไม่รู้จะหายังไงหรือว่าดีลงานไม่ตรงก็ มันก็เลยอาจจะเป็นการตัดสินใจร่วมด้วยว่าเอ้ยตัวละครอื่นก็ส่งผลกระทบต่อวีวีเช่นกัน
อ่ะอ่ะมาทางนี้น่าจะ safe ที่สุด
อืมมาทางนี้น่าจะหาคนมาแสดงได้
สะดวกที่สุด
สะดวกที่สุดอ่า บวกกับอ่ะ ก็ต้องนิดนึงว่าอาจารย์โอดะเนี่ยอย่างที่รู้ว่าเขาไม่ได้เป็นคนคัดเลือกนะแต่อาจารย์โอดะเขาก็คงต้องบอกว่าเขาก็ยอมรับว่าวีวีเนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีผิวสี brown
อืม
หรือน้ำตาล ซึ่งก็เขาก็เลยอาจจะไม่ได้ขัดตรงนี้ก็เป็นได้แต่ว่าเฉดสีไหนอีกเรื่องนี้เสร็จเลย สรุปเลยสรุปเลย นักแสดงเนี่ยมีมาดเจ้าหญิงที่เหมาะสมอยู่แล้วและก็มี connection ที่ดีต่อทีมงาน cast อยู่แล้ว
อ่ะ
ที่นี่มันคอร์รัปชันวะ
<laughs>
นี่
เขาเรียก connection
นี่มันนี่มันคอร์รัปชันหรือเปล่า
connection is king
connection is king
เออ
อย่างนี้เขาเรียกว่าระบบอุปถัมภ์ปะ
เออ
ระบบอุปถัมภ์
<laughs> เส้นใช้เส้น
ใช้เส้นใช้เส้นแต่ก็อย่างว่าแหละแล้วมันก็เป็นการกำหนด หลักของชาติพันธุ์ตัวละครอีกเป็นร้อยนะ ทั้งนักแสดงสมทบนักแสดงเด่นอีกเป็นร้อยที่ว่ามันสามารถหาได้ง่ายหรือไม่ง่าย
อ่ะ
เออเอาจริงๆแล้วก็คือว่าพูดง่ายๆคือสะดวกแบบนี้นั่นแหละอืมสะดวกแบบนี้
อืม
อย่างนี้น่าจะเหมาะสมและง่ายกว่า
อ่ะ มันหาง่ายกว่าเยอะเลยนักแสดงแบบเชื้อสายอินเดียที่ผิวประมาณเนี้ยเยอะมากในฮอลลีวูด
เออ เออเพราะโดยรวมแล้วไม่ง่ายเพราะถ้าเกิดย้อนกลับไปดูนะเดี๋ยวเราจะมีไล่ให้ด้วยถ้าเราเล่นเรื่องเกี่ยวกับอียิปต์หรือเล่นเรื่องเกี่ยวกับตะวันออกกลาง
อืม
นักแสดงส่วนใหญ่อะแม่งไม่ใช่คนตะวันออกกลางนะเว้ย
ใช่
ไอ้เหี้ยนักแสดงส่วนใหญ่กูไปดูมา แม่งไม่ใช่ตะวันออกกลางเลย เป็นคนประเทศอื่นนะทั่วโลกอะที่หน้าคล้ายเฉยๆ
อ่ะ หรือเอาอะไรว่าเอาไอ้ God of Egypt อะเทพแม่งเป็นคนยุโรปอะ
อืมอืมอย่างนั้นนะแต่เดี๋ยวมีเล่ากันทีหลังนะเดี๋ยวมีเฮฮาทีหลังเออซึ่งความจริงนะตรงเนี้ย
อืม
มีปัญหาอยู่นิดนึงเว้ย
อืม
เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องเซนซิทีฟนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องการเหมารวมอ่าการเหมารวมเชื้อชาติหรือชาติพันธุ์ซึ่งเดี๋ยวจะเป็นหัวข้อต่อไปนั่นเองซึ่งมาถึงประเด็นสำคัญอีกอย่างหนึ่งแหละ ประเด็นนี้คือประเด็นที่หลายๆคนถกเถียงกันหรือว่าพอคนเห็นวีวีเป็นสีผิวนี้ปุ๊บ
อืม
มาแล้ว woke
อ่ะ
อ่าคำนี้ต้องมา woke แล้ว woke เลย woke แน่ๆทำไม woke อย่างว่า Netflix ขอสรุปตรงนี้เลยนะว่าความจริงแล้วมันอาจจะตรงกันข้าม กับ woke เสียด้วยซ้ำ เพราะความจริงแล้วนี่คือมันมันคือการขัดต่อหลักการของ woke นะเว้ย
อ่ะ
หลักการของ woke คือการที่ให้เห็นกลุ่มคนที่ unrepresented group ได้พังอาจขึ้นมาถูกป่ะ
อืม
แต่อันนี้มันตรงกันข้ามอันนี้มันคือการแย่งงานของคนชาติพันธุ์อาหรับหรือตะวันออกกลางอย่างชัดเจน มิหนำซ้ำนะปัญหาเนี้ยมันยังอยู่ในฮอลลีวูดมาอย่างยาวนานและและยังไม่ได้เคยได้แก้ไขด้วย
อืม
เออมันจะ woke ได้ไงวะ
อ่ะ
ถูกป่ะถูกป่ะมันจะ woke ได้ไงวะนั่นก็คือการเหมารวมนั่นเองซึ่งความจริงแล้วหลักๆของการเหมารวมนะมันมีเหตุผลหลักๆใหญ่ๆสองอันเว้ย
อ่ะ
อย่างแรก หาคนเล่นไม่ได้
อืม
ร้านนี้ชัดเจนว่าอันนี้มีอยู่ตั้งแต่โบราณละมันหาคนเล่นยาก
อ่ะ
เอออย่างสมัยก่อนอย่างเงี้ยสาเหตุหนึ่งมึงจำได้ไหมที่มันมีคนผิวขาว
อืม
เล่นเป็นคนเอเชีย
ก็เขามีตาชั้นเดียวก็อ่ามึงคนเอเชีย
อ่ะ คือหลักๆแล้วอ่ะมันคือการหนึ่งแหละมันหาคนเล่นยาก
อืม
คือมันมีทั้งเรื่องภาษาวัฒนธรรมแล้วก็หลายๆอย่างรวมๆปนๆกันซึ่งอย่างที่บอกว่าอย่างเอ่อชาติตะวันออกกลางมีเพียงประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ สองเปอร์เซ็นต์ นิดเดียวสำหรับในฮอลลีวูด
อืม
หายากนี่ก็คือเป็นหนึ่งเหตุผลนะของการเหมารวมเกิดขึ้นอย่างที่สองอันนี้ออกเหยียดชาติพันธุ์นิดนึงก็คือการที่เขามองว่ามันไม่ต่างกัน
อ๋อ
เขามองว่ามันไม่ต่างกัน
อ่ะ
เอ่อเอาง่ายๆก็คืออย่างคนผิวน้ำตาลหรือผิวแทนอะไรพวกเนี้ย มึงจะสังเกตว่าฮอลลีวูดเนี่ยมันก็จะมองแบบอ่ะประเทศไหนที่มีผิวแทนผิวน้ำตาลมึงก็ตีรวมตีขลุ่มมาเลยอินเดียอะไรเงี้ยอันนี้เข้มหน่อย
อืม อืม
อ่ะถ้าเกิดคนผิวแทนผิวน้ำผึ้งรู้ไหมหลายๆประเทศส่วนใหญ่ชอบไปยิมแถวไหน พวกลาติน
อืม
นักแสดงลาตินจะมาเล่นแถบๆนี้เยอะมากๆ
เพราะเอาจริงๆอ่ะเขาเขาก็หน้าคล้ายแบบอย่างคนแบบพวกอาร์เจนตินาไงก็หน้าคล้ายคนไทยเยอะ
อ่าใช่ใช่คืออันนี้มันก็คือการเหมารวมอย่างหนึ่งแล้วก็ความช่วยนิดนึงนะอ่าแต่ถ้าถามว่า
อืม
woke ไหมอันนี้แหละคือสิ่งที่ woke เขาพยายามผลักดันและแก้ไขเว้ย
อ่ะ
เออมันไม่ใช่มันไม่ใช่ woke มันคืออยู่ตรงกันข้ามเลยด้วยซ้ำพูดง่ายๆถ้าเอาสะดวก มันก็คงหาคนชาติพันธุ์อื่นมาเล่นนั่นแหละ ง่ายๆเลยหาง่ายสะดวกกว่าแค่นั้นเอง ตัวอย่างนะยกตัวอย่างแบบฮาๆเลยหนังเรื่อง The Mummy Return กันแล้วกัน มึงรู้ไหมต้น อานัสซุนามูเนี่ยสวยแบบคลีโอพัตรา แม่งเป็นคนเวเนใช่ไหม
อ่ะคนอเมริกาใต้
คนอเมริกาใต้เป็นฮิสแปนิก
อ่ะ
เอออีกอันนึงอิโมเทปผู้ร้ายเลยนักบวชจากอียิปต์
อ่ะ
ผู้ยิ่งใหญ่ มึงรู้ไหม แม่งเป็นคนเซาท์แอฟริกันแต่อันนี้ปั่นที่สุดคืออะไรมึงจำไอ้เมจายได้ปะ
อ่ะ
ที่เล่นเป็นเมจายทหารปกป้องในทะเลทราย
อืม
เออกลุ่มคนในทะเลทรายเลย มึงรู้ไหมเป็นคนชาติพันธุ์ไหน
อันไหนฮะ
แม่งเป็นยิว <laughs> เป็นอิสราเอลเนี่ยเป็นคนอิสราเอลมาเล่นเป็นชาติพันธุ์แขก
โอ้โห อ่ะ อืม
เอออันนี้คือมันเลยมีเชื้อสายเยอรมัน
อ่ะ
คือพูดง่ายๆว่าตัวละครที่จะเป็นคนอียิปต์หรือเป็นคนตะวันออกกลางทุกคนไม่มีใคร มาจากตะวันออกกลางจริงๆเลย
อ่ะ
และเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นต่อเนื่องนะเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วก็ไปใช้คำที่ว่าแบบเอ้ยเอาคล้ายๆใกล้เคียงกันหรือดูไม่ออกมาก็พอจนกลายเป็นภาพจำถึงทุกวันนี้นะเออจนกลายเป็นภาพจำถึงทุกวันนี้ว่าแบบเอ้ยก็เอาคล้ายๆก็พอแล้วก็ยังเป็นปัญหาที่ฮอลลีวูดเขาอยากจะแก้ไขนั่นเองนะครับ สรุปเลย woke ไม่ woke อ่ะต้นมึงสรุปให้ฟังนิดนึงดิ woke ไม่ woke
มันมันมันดูเป็นเหมือนการ reverse
การ reverse
reverse woke
กูว่า woke woke จะต้องด่าด้วยซ้ำจริงๆ
อ่ะ
woke จะต้องด่าด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นผมฟันธงให้ครับไม่น่าครับ woke นี่ไม่น่า อ่ะแล้วตอนนี้ก็ต้องมีคนพูดถึงแล้วไอชิพวกมึงบ่นมาต้องนานแล้วแล้วยิบย่อยมากมายเลยแล้วมึง cast ดีๆจะเป็นยังไง
อืม
อันนี้ผมก็ไปหามาแล้วก็ไปบังเอิญเห็นมามี fan cast เว้ยเออ fan cast อันนึงกูไปจิ้มมาขออนุญาตนะ fan cast อันนี้ไปหามาจาก Reddit โอ้โหกูจิ้มมาแล้วกูตกใจเลยเว้ย
อืม
แม่ง perfect มากเพราะ fan cast อันเนี้ยคือทุกคนอ่ะเป็นชาวตะวันออกกลางหมด
อ่ะ
เออเป็นคนแบบแถบอาหรับหมดเลยและทำออกมาหน้าเหมือนด้วยเว้ยหน้าเหมือนตัวละครหมดเลยนี่ขึ้นให้ดู เป็นไงต้น เป็นไงบ้างมึงว่าเป็นไงบ้าง
ก็เรียกว่าโอเคดีเลยแต่ผมว่าที่ที่ไม่เป็นอย่างนี้อาจจะเพราะการดีลงานที่ยากหรือเปล่า
มีหลายองค์ประกอบมากเพราะว่าการดีลงานเนี่ยมันต้องดูด้วยหลายปัจจัยนะทั้งเรื่องคิวงาน
อืม ใช่
ความดังฝีมือการแสดง
อืม
ค่าตัวภาษา
อ่ะ
สำเนียงโอ้โหพื้นที่อยู่
หลายอย่าง
คือถ้าเกิดสมมุติเขาทำงานอยู่โซนนู้นอ่ะ
อืม
ให้เขาย้ายมาเนี่ย มึงมีการทำทำเรื่องวีซ่าทำเรื่องโอ้โห
ใช่ใช่
กรีนการ์ดมั่วซั่วไปหมดนะเอาความจริงคือยาก
อืม ใช่แล้วก็เป็นเรื่องภาษาอีกเพราะว่าไอตัววันพีซนี่มันเป็นซีรีส์ภาษาอังกฤษ
อืมจริงเพราะว่าเอาจริงในหลายๆประเทศนะอย่างอเมริกาหรือยุโรปหรืออังกฤษเนี้ยอย่างพี่ส่วนตัวเลยตอนนั้นพี่จะทำงานที่อังกฤษอ่ะ
อืม
มึงต้อง top จริงๆนะเขาถึงจะยอมยื่นเออบริษัทอ่ะต้องยอมยื่นให้มึงอ่ะเพื่อที่จะอยู่นู่น
อืม อ่ะ
ซึ่งมันเปลืองค่าใช้จ่ายบริษัทเพิ่มขึ้นไปอีก
อืม
เออตอนนั้น security อ่ะแม่งโห เอาง่ายๆ กูสมัครงานที่นั่น
อ่ะ
ยากกว่า
อืม
เออยากกว่าอยู่ไทยหรือว่าอยู่โซนนี้แน่ๆเพราะว่าเขาต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น อันนี้ก็เหมือนกันกรณีเดียวกันถ้าคุณเป็นนักแสดงจากต่างประเทศนะไม่ได้อยู่ในอเมริกาเป็นหลัก
อืม
เออมันมีปัญหาเรื่องพวกนี้เพิ่มเข้ามาอีก มึงสังเกตไหมล่ะทำไมส่วนใหญ่แล้วมันชอบแบบเป็นนักแสดงเฮ้ยลูกครึ่ง British อย่างอ่ะอย่างตัวของคุณ Charithra เอง
อ่ะ
เขาก็ขึ้นว่าเป็นอ่า British แล้วก็อินเดีย
อ่ะ
แต่คือความจริงแล้วอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะคืออินเดียแต่ขึ้น British ด้วยเพราะว่าเขาเป็น citizen British ไปแล้ว
อ่ะเขาได้สัญชาติบริติช
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ไม่มีปัญหาพอเป็น British อ่ะมึงจะไปทำงานอเมริกาง่าย
อืม
ง่าย easy อะไรเงี้ยมันจะมีเรื่องพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยและก็อีกอย่างหนึ่งอย่าลืม วีวีอ่ะ ถ้ามันเปลี่ยนทีต้องเปลี่ยนทั้งแผง
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้มันอาจจะกลายเป็นความยากหลายเท่าเพราะมันต้องมาเป็นแบบแพ็ค
มาเป็นแพ็คคู่
เออไม่แพ็คคู่อ่ะกูกูว่าแพ็คใหญ่เลย
แพ็ครวม อ่ะ
มึงต้องมาแพ็คใหญ่เลย
เอ็กตาด้วย
มึงเปลี่ยนทีมึงเปลี่ยนทั้งแผงเออ
อืม
หรือว่าเอาจริงว่าที่มีคนเขาบอกว่าอ่ะวีวีมึงทำสีนี้แล้วนะแล้วชาวเมืองอ่ะถ้ามึงเป็นสีขาวกันได้นะกูจะโกรธให้อะไร
อืม
อันนี้ก็ต้องมองดูรอดูเหมือนกันนะว่าจะออกมายังไงเพราะว่าถ้าเป็นเอ็กต้ามาโหมีผิวขาวจั๊วมาเลยก็เฮ้ยมันก็แปลกๆแต่ก็ไม่อะไรหรอกผมมองว่าเขามองเรื่องของนักแสดง
อ่ะ อืม น่ะ
ตัวหลัก
ใช่ใช่ใช่
เป็นหลักซะมากกว่านี่อันนี้อีกรูปนึงอันนี้บอกเลยให้ เอ ไอ ทำให้นะครับ เป็นไงต้น
อืม
วีวีหรือจริงวะสัตว์ <laughs> หรือจริงวะเนี่ยอันนี้
จริง <laughs> สีนี้มันจริง
เอ ไอ ช่วยทำให้นะครับมีประโยชน์เหมือนกัน เอ ไอ ก็มีประโยชน์เหมือนกัน อ่ะเอ้ยแต่แต่ขอพูดนิดนึงนะความจริงอ่ะให้คุณไอซ์ทำก็ได้
อืม
สีเนี่ยอย่างเงี้ยให้คุณไอซ์ทำก็ได้แต่จะใช้เวลานานหน่อยนะ
อ่ะ อ่ะ
เอ ไอ เร็วกว่า มาสุดท้ายเลยขอสรุป ปิดคดีเลยก็แล้วกัน
อืม
ถ้าให้วิเคราะห์แต่แรกเลยนะผมมองว่าวีวีคนนี้ ส่วนตัวจากข้อมูลทั้งหมดอะ ส่วนตัวนะ
อืม
กูว่าผิวเข้มไปนิดนึง
อ่ะ
<laughs> ผิวเข้มไปนิดนึง เฉดสีอะถ้าขึ้นอีกสักเบอร์นึงเออสว่างขึ้นอีกเบอร์นึงว่า perfect cast เออสว่างขึ้นอีกเบอร์นึงว่า perfect cast เลยเออแต่ว่าก็นั่นแหละสำหรับส่วนตัวแล้วกูไม่ได้ขัดใจอะไรมากที่ห่วงคือสีผมเนี่ยพอมันเข้มประมาณเนี้ยสีผมมันรู้สึกขัดใจชิบหายมึงก็ขัดใจใช่ไหม
อ่ะ อืม ขัดใจขัดใจที่สุดแล้วอันเนี้ย
แต่อาจจะต้องไปดูในเรื่องก่อนนะเพราะว่ากูหลังจากกูดูตัวนักแสดงมาหลายๆที่อ่ะ
อืม
สีผิวเขาก็ไม่ได้เข้มขนาดนั้น
อ่ะ
ในเรื่องบิชิตันกูไปนั่งดูมันก็ไม่ได้เข้มขนาดนั้น
อืมเพราะฉากที่เห็นตัวอย่างก็เหมือนมันอยู่ในที่มืดอ่ะ
อืมไม่ได้เข้มขนาดนั้นไม่ได้เข้มขนาดนั้นที่มองว่าน้ำตาลของเขาเป็นน้ำตาลกลางๆเสียด้วยซ้ำก็เลยมองว่าเออต้องรอดูอันนี้ต้องรอดู ส่วนเรื่องเดิม woke ไม่ woke อันนี้คือสรุปให้เลยว่าตรงกันข้าม
อืม
เอาตามสะดวก cast ซะมากกว่า <laughs> เอาง่ายเลยมึงดูที่ฮาที่สุดเลยนะไอ้เหี้ยอินกาลิม
อ่ะ
ไม่เอาคนดำมาเล่นนี่
เออ
<laughs> มึงก็ดูแล้วกันมึงก็ดูแล้วกันแล้วเอาคนดำมาเล่น
อืม
ทั้งที่อะถ้าความจริงวีวีอะมึงเอาชนชาติอินเดียมา
อ่ะ
มึงต้องการคนผิวนี้อันนี้มึงเอาคนละเขาเรียกว่าชาติพันธุ์มาเลย
อืม
เออมึงเอาคนดำมาเลยอันนี้คือกูบอกเลยว่าหลุดชาติพันธุ์ไปเลยนะ
อ่ะ
อันนี้ไม่ได้หลุดแค่สัญชาตินะอันนี้หลุดชาติพันธุ์แบบไปไกลเลยนะ
ใช่
เออ แค่นี้ก็ชัดแล้วป่ะว่าแม่งเอาสะดวกอะ
อืม อ่ะ
<laughs> ว่าเอาสะดวกอะเพราะว่าพอผิวเข้มมึงก็สามารถเอาคนดำมาเล่น
อ่ะใช่
เกลียนไอ้เขาเรียกว่าเนียนเข้าไปเลย
อืม
เนียนกลมกลืนเข้าไปเลยอ่ะส่วนอันนี้ของเป็นเรื่องโดยรวมแล้วนะถ้าใครมีภาพจำจากแอนิเมชันก็เขาบอกไว้ที่นี้ว่าก็ซวยหน่อย
อืม
เออก็ซวยหน่อยก็จะเจ็บนิดนึงจะเจ็บนิดนึงเพราะว่าภาพจำจากแอนิเมชันก็จะมีผิวที่ขาว
อ่ะ
อืมขาวชัดเจน ส่วนผมว่าโชคดีนิดนึงส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอ่านมังงะอ่านการ์ตูนมาตั้งแต่เด็กซะมากกว่าก็เลยจะภาพจำก็จะเป็นขาวดำ
อืม
<laughs> กูเลยไม่ค่อยติดเท่าไหร่เออ แต่ถ้าใครไม่ชอบหรือว่าติดกับภาพจำอันนี้ถือว่าเข้าใจได้นะ
อืม
เออคือเป็นเรื่องที่ไม่แปลกมากไม่มีการว่าแบบเอ้ยมึงไม่ชอบวีวีสีผิวนี้หรอมึงเหยียดคนดำนี่หว่าหรือมึงก็แค่เห็นเป็นคนดำก็เลยไม่ชอบ อันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะกับการว่าอย่างนี้
อ่ะ
ผมมองว่าแต่ละคนเนี่ยมันมีเรื่องของความชอบไม่ชอบไม่เหมือนกันมีเรื่องของความเอ่อถูกใจไม่เหมือนกัน เขาไม่ได้ชอบคนดำ ก็ได้หรือว่าเขาจะไม่ได้ชอบเพราะว่ามีภาพจำไม่ตรง
อืม
ก็ได้
ใช่
ก็ไม่ได้ผิดบอกเลยไม่มีผิดสักอย่าง
อืม ใช่แต่อย่าไปเหมารวมว่าเหยียด
เอออย่าไปเหมารวมว่าเหยียดคือบางทีเขาอาจจะไม่ชอบนักแสดงผิวดำมาเล่นตรงนี้ก็
อืม
ก็เป็นสิทธิ์ของเขาไม่ได้เหยียดด้วยเออ ยุคสมัยนี้มันเริ่มแปลกว่าพอเราแค่บอกว่าไม่ชอบ cast อย่างที่เราไม่ชอบเนี่ยกลายเป็นว่าโดนตีตาว่าเหยียดกันมาซะแล้ว
อ่ะ
บอกว่าสุดท้ายแล้วมึงก็แค่ไม่ชอบคนดำนี่หว่ากูว่ามันไม่ใช่เพราะว่าตามเทคนิคแล้ว นักแสดงคนนี้ก็ไม่ใช่ไม่ก็ไม่ใช่คนดำนะไอ้สัตว์
อืมใช่
<laughs> อย่ามั่วอย่ามั่วกันมึงอย่ามั่วกันเออ
ไม่ใช่ผิวดำด้วย
เออใช่ไม่ใช่ผิวดำด้วยเพราะเข้าใจถูกกันซะด้วยเพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าจะคุยกันเรื่องว่าเอ้ยไม่ชอบหรือชอบเพราะอะไร คนคุยกันด้วยเหตุผลว่าเอ้ยไม่ชอบเพราะว่าเอ้ยติดภาพจำอันนี้นะเอ้ยซึ่งเราก็เข้าใจตรงกัน
อืม อ่ะ
เห็นด้วยกันเอ้ยแต่ผมโอเคนะผมรู้สึกว่าผมโอเคนะมันยังอยู่ในสเกลที่รับได้เพราะว่าพื้นฐานแล้วมันก็ยังอยู่ในตัวเลือกที่ไม่ได้แย่อะไร
อืม
ดีกว่าเลือกเพราะ ดี อี ไอ อะ
อ่ะ
ดีกว่าเลือก ดี อี ไอ แต่แต่ถ้าอันนี้ไม่ได้เลือกเพราะ ดี อี ไอ แต่เลือกเพราะสะดวกอันนี้แย่กว่า
<laughs>
<laughs> อันนี้อันนี้หนักกว่าวะ
ดีไอมันจะมีข้ออ้างได้ว่าแบบเออเราทำเพื่ออยากให้ทุกคนได้โอกาสนะ
เออ
อันนี้เพราะอะไรอ่ะอ๋อหาง่ายกว่า
ไอ้เหี้ยแต่ก็พูดตรงๆมันก็มันก็ต้องถูกนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้หาง่ายใช่ปะ
ใช่ใช่เพราะไม่งั้นมันจะเหมือนเพิ่มงบไปโดยไม่จำเป็น
เออมันมันจะไม่ง่ายใช่มันจะไม่ง่ายพี่มองว่าถ้าเขาตัดสินใจมาอย่างนี้แล้วก็เออพอเข้าใจได้ที่เหลือก็ต้องไปวัดการแสดงละ
อ่ะ
เออแล้วก็ไปวัดสีข้างในเรื่องอีกทีนะว่าจะออกมาเป็นแบบไหนเออซึ่งแฟนๆวันพีซก็คงไม่พลาดอยู่แล้วเออสำหรับกูกูคงไม่พลาดเลยเดี๋ยวจะมารีวิวกันอีกครั้งนะอ่ะผมต้นส่งท้ายหน่อยไหม
ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวคลิปยาวเกิน
นี่จะให้คลิปสั้นอย่างเดียวนะให้คลิปสั้นอย่างเดียวเลย
<laughs> จะได้พอดีไงเพื่อนกินข้าวได้หมดพอดี
อ๋อเพิ่งกินข้าวให้หมดพอดีใช่ไหมวันนี้มาจริงจังไปนิดนึงป่าวะ
จริงจังจริงจังอันนี้เข้าโหมดเข้าโหมดจริงจัง
อะไร มีบ้างมันต้องมีบ้างบ้างเดี๋ยวเขาหาว่ากูไร้สาระบ่อยเกินไปเออหากูไร้สาระบ่อยเกินไปโอเคครับผม
อืม อ่ะ
วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
<laughs> อืม
อ่าวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเออคอมเมนต์กันแลกเปลี่ยนกันอย่างสร้างสรรค์นะเออเป็นเพื่อนๆกันเราไม่จำเป็นที่ต้องมาว่าหรืออะไรกันแล้วเราชอบแบบนี้เราก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันได้นะครับผมยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้ตามทุกคอมเมนต์อ่ะคุณต้น
อ่ะใช่ อ่ะเราต้องขอขอบคุณขนมแมวเลียชิงกาเบลโซเดียมต่ำไม่ติดเค็มมีประโยชน์จากทอรีนวิตามิน เอ บี สอง ดี มีเลขทะเบียนอาหารสัตว์ในไทยปลอดภัยแน่นอนเพราะทำมาจากวัตถุดิบมีคุณภาพใช้เนื้อสัตว์แบบ Human Grade มีกลิ่นหอมรสชาติกลมกล่อมเนื้อสัมผัสนุ่มละมุนไม่แต่งกลิ่นไม่ใส่สารกันเสียที่สำคัญราคาน่ารักสบายกระเป๋าแล้วก็มีเลือกมาตรการถึงห้าชาติครับ
ยังไงต้องขอบคุณจิงเกอร์เบลด้วยนะครับที่เป็นสปอนเซอร์ให้เราในวันนี้ขนมแมวเรียสุดอร่อยบางทีเผลอๆเจ้านายไม่กินเรากินเองยังได้เลยเฮ้ย
ใช่
แนะนำไม่ดีให้นายท่านกินดีกว่านะครับนายท่านชอบอ่ายังไงวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยจะได้มีเพื่อนเราคุยเรื่องหนังด้วยกันนะใครถูกใจก็ Super Thanks ได้นะไม่ว่ากันเอ้ยอย่าลืมลืมลืมไป
อืม
สมาชิกเดี๋ยวจะมีเรื่องใหม่มาแล้ว
อ่ะ
All Fair เออ The Batman จะออกจากโรงเราแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยว All Fair มาแทนสมาชิกไม่ต้องน้อยใจนะครับช่วงนี้เรากำลังอัปเดตคอนเทนต์สมาชิกเรื่อยๆใครกดติดตามสนับสนุนพวกเราไว้ตลอดเราก็จะมีของตอบแทนมาให้เรื่อยๆก็คือการ
อืม
มีคลิปสมาชิกนั่นเองเดี๋ยววันนี้ก็ประมาณนี้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ